ภาษีคืออะไรเขาชอบพูดภาษากฎหมายคือแบบสิ่งที่ภาครัฐจัดเก็บจากประชาชนเพื่อเอาไปใช้จ่ายในระบบบำรุงไปทำสาธารณประโยชน์ไปอะไรพวกนี้แต่ถ้าพูดให้มันสั้นๆเนี่ยก็คือสิ่งที่เราต้องจ่ายเพื่อไม่รู้ว่าค่าเช่าประเทศมั้ง ภาษีเป็นเรื่องเงินอ่ะคนเรามันกลัวอะไรก็ตามที่มันมากระทบเงินในกระเป๋าเราอ่ะคือภาษีเนี่ยมันเป็นความกลัวที่รู้สึกว่าเสียเราไม่เคยคุ้มค่าเลยแต่มันเป็นหลักการปกตินะว่าแบบคุณจ่ายไปแล้วคุณไม่รู้ว่าได้อะไรกลับมาคุณก็ไม่อยากจ่ายยกเว้นไอ้อันนึงที่คุณรู้สึกว่าโอเคคือทำบุญอันนี้จ่ายภาษีกับทำบุญแม่งแทบไม่ต่างกันเลยคุณไม่รู้เลยว่าคนที่คุณบริจาคให้เอาไปทำอะไรแต่คุณรู้สึกว่าคุณได้บริจาคคุณหวังสิ่งตอบแทนเปล่าไงทำบุญอ่ะสิ่งตอบแทนไม่เป็นความรู้สึกทางใจแต่ภาษีเนี่ยคุณรู้สึกว่าจ่ายไปปั๊บเวลาเห็นอะไรที่มันไม่เหมาะสมในประเทศคุณจะรู้สึกว่าไม่โอเคในขณะเดียวกันถ้าแบบคุณไปทำธุรกิจแล้วเจ๊งเป็นแสนเป็นล้านคุณยังรู้สึกดีกว่าเนี่ยเงินที่คุณจ่ายภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนจะคิดเมื่อตัวเองถึงเกณฑ์เสียภาษีเรื่องเห็นว่ามันสำคัญว่าเงินหายไปไหนอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณมีชีวิตปกติอ่ะบางทีคุณก็ลืมไปแล้วว่าคุณต้องสนใจเรื่องภาษีแต่จริงๆเราเสียอยู่แล้วทุกวันเราไปจ่ายเงินซื้อของตามร้านสะดวกซื้อไปช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้ากินข้าวร้านอาหารอะไรพวกนี้มันมี VAT หรือภาษีมูลค่าเพิ่มปนอยู่ 7% ทุกอย่างของเงินที่เราจ่ายไปจริงๆภาษีเงินได้ไม่ใช่ตัวที่คุณจ่ายเยอะที่สุดหรอกส่วนใหญ่คนจะจ่าย VAT เยอะที่สุด ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากจ่ายภาษีอ่ะหนีภาษีเลี่ยงภาษีวางแผนภาษีสามคำนี้ภาษีแม่งจ่ายน้อยลงหมดแต่ว่ามันผิดถูกกฎหมายต่างกันแค่นั้นเองหนีคือไม่จ่ายแม่งเลยหลบไม่สนใจไม่เข้าระบบไม่อะไรถ้าโดนโทษหนักจะมาตรวจบัญชีธนาคารใช่ไหมงั้นฉันรับเงินสดเงี้ยอันนี้คืออารมณ์แบบนี้บางคนใช้วิธีแบบกระจายรายได้ให้หลายๆคนมาช่วยกันรับก็ได้คือทำไงก็ได้ให้ข้อมูลฉันน้อยสุดแล้วไม่มีใครตรวจฉันได้เลี่ยงถ้าใช้คำพูดมันน่าจะเป็นประมาณว่า gray area คือกฎหมายมันมีช่องให้ทำได้บ้างทำแล้วจะมีความเสี่ยงที่จะถูกตรวจแต่ว่ายังตรวจไม่ได้หรืออนาคตอาจจะตรวจได้อะไรเงี้ยมันจะมีความลักลั่นนิดนึงว่าเฮ้ยอันนี้เป็นกลุ่มที่ต้องเสี่ยงนะอาจจะผิดหรือถูกก็ได้อันสุดท้ายคือวางแผนเนี่ยถ้าพูดสวยๆมันก็คือการทำตามข้อของกฎหมายที่เขาบอกมากฎหมายบอกมาว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้แล้วได้สิทธิลดหย่อนคุณก็ทำไปให้ถูกต้องตามกฎหมายคือคำว่าเลี่ยงกับวางแผนจริงมันใกล้กันมากเส้นแบ่งคือข้อกฎหมายในแง่ของคนที่มีเงินเยอะเขามีโอกาสที่จะทำให้มันเสียน้อยโดยวิธีใดวิธีหนึ่งอันเนี้ย อันนี้แบบอาจจะเหมารวมนิดนึงนะแต่ว่าค่อนข้างเชื่อว่าคนที่รวยหรือคนที่มีการศึกษาดีเขามีโอกาสในการวางแผนภาษีมากกว่าอยู่แล้วหนึ่งคือกฎหมายส่วนใหญ่ที่ให้มาเป็นสิทธิประโยชน์ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาที่แบบจะลดหย่อนภาษีซื้อ LTF RMF ซื้อประกันซื้ออะไรพวกนี้คุณก็ต้องมีเงินไปซื้อถ้าเป็นบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกรายจ่ายที่แบบว่าหักเป็นค่าใช้จ่าย2เท่าสมมติจ่ายค่าอบรมพนักงานได้2เท่าคุณก็ต้องมีเงินไปจ่ายหรือซื้อทรัพย์สินบางอันให้หักค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องมีเงินออกไปจ่ายคือทุกอย่างมันเป็นเรื่องเงินหมดอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่มีเงินมากกว่าไงก็มีโอกาสมันก็เลยเป็นเหตุเป็นผลกับว่าทำไมเราถึงเห็นคนรวยหรือคนมีรายได้เลี่ยงภาษีกันอย่างจริงจังแต่คนจนเนี่ยเราจะไม่เห็นเขาเลี่ยงภาษีเพราะจริงๆถ้าพูดแบบรุนแรงหน่อยคือแค่ทำมาหากินจ่ายให้พอแต่ละวันแม่งก็เหนื่อยแล้วอะ ไม่เชื่อว่ามีใครบอกว่าอยากจ่ายภาษีนะต่อให้อยู่ในประเทศที่บอกว่ามีการใช้สวัสดิการเอาเงินไปพัฒนาประเทศระบบสาธารณะที่คุ้มค่าเราก็เชื่อว่าคนทุกคนไม่ได้อยากจ่ายภาษีประเทศพวกนั้นมันก็มีข่าวคนเลี่ยงภาษีแล้วบางทีมันเลี่ยงหนักกว่าด้วยนักบอลยังมีข่าว
Ronaldo!
จริงเขาจ่ายภาษีไปเนี่ยเขาก็ยังรวยอยู่ดีนะแต่ว่ามันไม่จ่ายแล้วมันทำให้เขารวยขึ้นหรือเขารู้สึกโอเคกว่า คือมันมีความเปรียบเทียบความรู้สึกความอะไรพวกนี้อยู่หรือคุณเกลียดรัฐบาลไหนคุณก็บอกรัฐบาลนี้มันบริหารห่วยฉันไม่อยากจ่ายทั้งที่แม่งทุกรัฐบาลคุณก็ไม่อยากจ่ายหมดแหละแต่เหตุผลคุณแม่งจะเปลี่ยนไปตามความรู้สึกที่คุณมีณตอนนั้นแค่นั้นเองมันต้องแยกสองเรื่องนี้นะคือไม่อยากจ่ายไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่คุณต้องรู้หน้าที่คุณว่าคุณต้องจ่ายเพราะถ้าคุณไม่จ่ายผิดกฎหมายสิ่งเราต้องตั้งคำถามจริงอ่ะไม่ใช่เรื่องของการเอาภาษีไปใช้นะสิ่งเราต้องตั้งคำถามกับภาครัฐจริงๆอ่ะมันคือระบบการตรวจสอบการเอาภาษีไปใช้เราต้องใส่ใจเรื่องนี้ภาครัฐหรือรัฐบาลหรือใครก็ตามทำผิดอ่ะบทลงโทษที่ชัดเจนแม่งมีเปล่าแล้วคุณเคยเห็นเปล่าถ้าถามว่าเป็นแรงจูงใจทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากจ่ายภาษีคุณควรจะว่าตรงนี้เพราะคุณไม่เห็นความดีหรือความอะไรพวกนี้เราวัดไม่ได้เลยแต่สิ่งที่เราวัดได้คือไอ้ระบบการตรวจสอบมันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องยอมรับก่อนว่ามันคือความจริงแล้วเราก็ต้องแก้ไขจากความจริงเนี้ยด้วยระบบ ไม่ใช่แก้ไขด้วยความรู้สึก เอาจริงๆไม่ว่าคุณจะจ่ายภาษีเพิ่มหรือคุณได้เงินคืนน่ะคุณจ่ายภาษีเท่าเดิมที่คุณได้เงินคืนน่ะเพราะคุณจ่ายเกินไปแล้วคุณขอคืนได้แต่ความรู้สึกแม่งต่างกันแบบ โอ้โคตรมีความสุขเลยได้เงินคืนภาษีมา200 บาทนี่คือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ในแต่ละปีของเรา คนรู้สึกแบบนั้นกันจริงๆนะแล้วมีความสุขมาก